พระโตเองครับเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติวันนี้นะครับผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยศิลปินดารานักร้องคนไหนที่ครองใจพวกเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะไปตามสถานที่ต่างๆครับเพื่อเช็คเรตติ้งดูว่าผู้ใช้แรงงานในอาชีพต่างๆเนี่ยเขาชอบใครกันบ้าง พี่ครับปกติชอบดูละครไหมครับ
ก็ดูมั่งนิดหน่อยครับ
ตอนนี้ชอบใครเป็นพิเศษไหมครับดารา
yaya อะไรพวกนี้
yaya มาแล้วคนนี้แล้วถ้าเป็นผู้ชาย
ครับ ผู้ชายก็คงเป็น nadech
nadech คู่กันเลย
ตามกระแส
พี่ชอบละครเรื่องอะไรครับ
มีบางรักซอยเก้าก็มีครับแล้วก็นัดกับนัดครับ
เพลงเนี่ยตอนนี้พี่ชอบฟังเพลงอะไรครับ
ก็ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งมีเพลงในดวงใจไหม
แอบคอยหรืออะไรของต่ายอะ
ของตาย
คุณดีอย่างไร หัวใจฉันจึงรักจริง ใจใจฉันนี้เสียจริง รักจริง
โอ้โหเพราะมากเพราะมากขอบคุณครับพี่ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้หยุดแล้ว มาถามพี่พี่วินมอเตอร์ไซค์บ้านดีกว่านะครับว่าเขาชอบใครคนไหนครับ โอ้โหคนนี้ไปทางงานพอดีเลยงั้นคนนี้ดีกว่าครับพี่พี่สวัสดีครับ ขอโทษครับพี่ชอบดูละครไหมครับ
อะไรนะฮะ
ชอบดูละครไหมครับ
อ๋อชอบครับผม
อ๋อชอบแนวไหนครับพี่
ก็แบบผมออกบูบูหน่อยอะครับมันก็มีชอบอยู่หลายคนนะฮะ nadech อะครับ
โอ้โหคนนี้แน่นอนเลย
ครับผม
ข้างหลังใครเนี่ย สวัสดีครับ รบกวนถอดหน้ากากนิดนึงครับ ชอบดาราคนไหนครับ
ถ้าเกิดชอบดาราก็ชอบ nadech มากกว่าครับผม
nadech นะ
ครับผม
ทำไมชอบ nadech ครับ
ก็แบบว่า ก็หล่อดีครับก็หล่อทั้งหล่อทั้งแสดงหนังเก่งครับ
สมมติว่าได้เจอ nadech จะพูดอะไรกับเขาครับ
พี่หล่อมากเลยครับ
สรพงษ์ชาตรีเก่าไปไหมเก่าไปไหม
ไม่เก่ายังใหม่อยู่
รุ่นเก่ากึกเนี่ยผมก็สรพงษ์ชาตรีครับ
สรพงษ์ชาตรี
ครับผม
ชอบหนังเขา
ชอบหนังเขาครับบู๊ดี
ชมพู่อารยาครับ
โอ้ทำไมครับ
อ๋อแต่ว่าแสดงบทบาทดีครับพี่
ฮะ ชอบที่หน้าตาด้วยเปล่า
หน้าตาก็สวย
สมมติว่าพี่เจอชมพู่บอกอะไรชมพู่ดีครับ
อ๋อชมพู่เหรอ ว่าสวยมากเลยครับพี่